สวัสดีครับคุณผู้ชม ผลการออกรางวัลหวยลาวพัฒนา งวดวันพุธที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก สามหนึ่ง สามหนึ่ง รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก หนึ่งหก หนึ่งหก รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก หนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งหก รางวัลเลขหกตัวเลขที่ออก เจ็ดหนึ่งสาม หนึ่งหนึ่งหก เจ็ดหนึ่งสาม หนึ่งหนึ่งหก นี่ก็เป็นผลการออกรางวัลหวยลาวพัฒนา งวดวันพุธที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โชคดีมีชัยกันทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ